ถ้าเราเอาภาพรวมข้างบนก่อนนะคะ อาจารย์เนี่ยก็ได้ความคิดเนี่ยออกมาว่าที่จริงนะสิ่งที่ยูวาล ฮารารีพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้พูดมาแล้ว แต่ด้วยภาษาของเมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนเนี่ยเราเข้าใจเนี่ยไม่ได้ ก็คือเรื่องมายานั่นแหละ เรื่องมายาที่พระเจ้าเนี่ยพูดในลักษณะว่าทุกอย่างเป็นอนัตตานะมันอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นมายามันไม่มีตัวตนเราเขาอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนั้นอันนั้นเวอร์ชันของพระเจ้าแต่เวอร์ชันของยูวาล ฮารารีเนี่ยเรื่องเดียวกันแล้วก็ก็มาพูดใหม่แต่นี่อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเขาเขาลอกของพระเจ้าคือไม่ใช่อย่างนั้นที่จริงเนี่ยเขาเขาทำวิปัสสนานะเขาไปทางสายของอาจารย์โกเอนกาปฏิบัตินะคะตามสายของอาจารย์โกเอนกาเข้าเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกาก็จะรู้ว่าตอนแรกเนี่ยก็ต้องสิบ สิบวันรอบพื้นฐานเนี่ยก็คือสิบวันแล้วจะต้องไปสิบวันเนี่ยสองครั้งหรือสามครั้งต้องตั้งสัตย์กับตัวเองที่จะต้องฝึกปฏิบัติที่จะทำสมาธิเนี่ยเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนของการไปได้สามสิบวันมันมีนะสามสิบวันที่จะอยู่สามสิบวันแล้วก็แล้วก็อยู่แบบสามเดือนอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งคุณยูวาล ฮารารีเนี่ยเขาไปคอร์สของอาจารย์โกเอนกาแล้วเขาก็เลื่อนระดับของเขาเนี่ยจนสามารถเนี่ยอยู่ได้แบบสามเดือนฉะนั้นพูดถึงเรื่องวิปัสสนาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจริงจังกับเรื่องของวิปัสสนาเนี่ยมากทีเดียวฉะนั้นเขารู้เรื่องสมาธิรู้เรื่องวิปัสสนาเนี่ยเป็นอย่างดีแต่ว่าการทำสมาธิของเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาเรื่องของสมาธิมาช่วยในเรื่องของการเขียนของเขาเพราะว่าการที่เป็นนักเขียนนักวิจัยเรื่องประวัติศาสตร์พวกนี้เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมี พลังสมาธิเนี่ยสูง ในการโฟกัสซึ่งเมื่อเขาเนี่ยไปทำสมาธิเขาก็สามารถเนี่ยเอาเรื่องของสมาธิเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับเรื่องงานเขียนของเขาอันนี้ก็เขาก็พูดออกมาเนี่ยอย่างเปิดเผยว่ามันช่วยเขาได้เนี่ยโดยตรงทำให้เขาเนี่ยสามารถโฟกัสได้เพราะว่าข้อมูลที่เขาจะต้องหาเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเรื่องของสมาธิเนี่ยมันสามารถช่วยจัดระบบความคิดอะไรของเขาเนี่ยได้ดี